ยังคงเป็นที่จับตามองของสังคมนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณไมค์พิรัชต์กับคุณซาร่าคาซิงกินี่ค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ เพื่อนของคุณซาร่าค่ะ ที่ชื่อว่าคุณน้ำแข็งนะคะ มีการโฟนอินค่ะ เข้าไปในรายการถามสุดซอยด้วยนะคะ แล้วก็มีการถามคำถามค่ะ ว่าจริงหรือเปล่านะคะ ที่วาดิมค่ะ ขอตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกสาวของคุณซาร่านะคะ ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็บอกว่าจริงค่ะ แต่ว่ามันก็มีเหตุผลนะคะ พอถูกถามค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งวาดิมแล้วก็ซาร่าเนี่ยเลิกกันไปแล้วจริงๆหรือยังนะคะ เธอก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเขาเคยงอนนะมีงองแงกันบ้างนะคะอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ แต่ว่าวาดิมนั้นเริ่มรู้ว่านี่เป็นลูกของเขาแล้วนะ เริ่มตั้งท้องเขาก็พยายามจะดีกันนะคะ พยายามจะกลับมาคุยกันเรื่องแต่งงาน หลักฐานเนี่ยที่เขาคุยกันเนี่ยตัวเองก็เคยเห็นนะ แต่ด้วยระยะทางบวกกับความไม่เข้าใจบางทีเนี่ยคุยกันแล้วก็วาดิมเขาก็จะโกรธนะว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยคนถึงมาว่าเขาไปด้วยนะคะ ซึ่งคุณเต๋านะคะก็ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องซาร่ากับวาดิมเนี่ยเจอกันที่ไหนคะ คุณน้ำแข็งค่ะก็บอกว่าเจอกันตอนแคสงานนะคะ ไม่ได้เจอกันในผับอย่างที่เป็นข่าวค่ะ พร้อมกับบอกนะคะว่าข่าวที่วาดิมค่ะอยากจะตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกนั้นจริงหรือเปล่านะคะ เธอบอกว่าจริงค่ะ มีเหตุผลนะก็คือเราพยายามนะคะไม่ให้วาดิมออกมาพูดอะไรนะคะ โดยซาร่าเนี่ยอยากจะให้เขาอยู่เงียบๆ แต่ว่าวาดิมค่ะก็ไม่เข้าใจนะ เขาก็ถามว่าเขาถ้ายูให้ไอเงียบเนี่ยเขาก็มีสิทธินะที่จะลังเลว่าเพราะอะไรใช่หรือไม่ แต่จริงๆเนี่ยแค่อยากจะให้วาดิมนะคะไม่โดนว่าไปด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนเมื่อถูกถามนะคะว่าวาดิมกับซาร่าค่ะมีแผนจะแต่งงานกันไหมนะคะ เธอก็บอกว่าหนูก็ยังตอบไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าก็การกลับมาเจอกันเนี่ยแล้วก็คุยกันหลังช่วงโควิดเนี่ยมันต้องมีแน่ๆค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้หนีนะคะ เพิ่งจะคุยกันไปเมื่อวานนี้เองนะคะ โดยบอกว่าน้องนะคะ หมายถึงวาดิมเนี่ยบอกว่าอีกสองเดือนจะกลับมา แต่พอดูไปดูมาแล้วเนี่ยคงจะกลายเป็นปลายปีหน้าซะมากกว่านะ เขาก็ดูเห่อลูกมากจริงๆนะคะ แต่ว่าเรื่อง ดี เอ็น เอ ก็ต้องตรวจค่ะเพื่อความสบายใจ และเมื่อถูกถามนะคะว่าวาดิมกับแม็กซ์เวลล์เนี่ยเขาสนิทกันไหมนะคะ น้ำแข็งค่ะก็บอกว่าจริงๆเนี่ยซาร่าค่อนข้างจะแยกนะ ไม่ให้แฟนใหม่กับลูกได้เจอกันนะ แต่ก็มีเจอกันบ้างประมาณ สองสาม ครั้งนะ น้องเขาก็เล่นกับวาดิมเหมือนพี่น้องเล่นกันสนุกสนุกค่ะ แต่ว่าคุณเต๋าค่ะก็บอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยมีการกอดกันอาบน้ำให้กันด้วยแล้วนะ เอ่อ น้ำแข็งค่ะก็บอกว่าวาดิมนั้นมีสัญชาตญาณนะคะของความเป็นพี่ชายค่ะ และตอนนี้ก็มีสัญชาตญาณนะคะความเป็นพ่อเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ เขาก็โกรธมากค่ะเวลาที่ใครนะเอาเรื่องของเขาเนี่ยไปโยงกับเอมิลี่ค่ะ และเมื่อถูกถามนะคะว่าจริงๆแล้ววาดิมค่ะพร้อมที่จะเป็นพ่อไหมนะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็อายุยังน้อยเนาะ คุณน้ำแข็งค่ะก็บอกว่าถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยเขาก็คงจะไม่พร้อมนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่ารับได้ไหมตั้งแต่วันแรกที่เขารับรู้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขานะคะตั้งใจโฟกัสทำงานเพื่อหาเงินเตรียมให้กับน้องค่ะ ส่วนถูกถามนะคะว่าวาดิมเนี่ยทำงานที่เมืองไทยมานานแล้วหรือยังนะคะ เธอก็บอกว่าก็สักประมาณ หก เดือนได้แล้วนะ น้องก็เป็นโมเดลแต่ว่าก็ต้องย้ายไปตามประเทศที่เอเจนซี่นะให้ไปนะคะ ก็มีไปประเทศนู้นบ้างประเทศนี้บ้าง แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็อยู่ที่เมืองจีนนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอัปเดตล่าสุดค่ะ เพื่อนของคุณซาร่านะคะ ที่บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยยังเด็กๆกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ ผ่านทางรายการนะคะ ถามสุดซอยค่ะ ก็เป็นการบอกเล่านะ เรื่องราวของทั้งคุณวาดิมนะคะ ว่าทำไมถึงต้องการมาตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า